คุณยายสนใจอะไร คนเยอะมากเลย ต้นละสิบบาทสิบบาท อันนู้นกะเพราแดง ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ยี่หร่าแพรวอ่ะผักแพรวจ้า ผักขะแยง กระเจี๊ยบเขียว ลำไยมะม่วงมะกอก ไม่ใช่ เจอแล้วเจอแล้วอะไรนะ
มีแล้วนี่
อันนู้นมีอะไร อะไรอะ ที่สีดำ เตยมีแล้วเนาะเอ๊ะอะไรมีแล้วอะไร อะไรไปแยงกันนะคือ หมายความว่าไง หมายความว่า อันนี้คือเปปเปอร์มินต์ ยี่สิบห้าบาท ไปไปจัดที่เปปเปอร์มินต์ วนๆดูได้อะไรต่อบ้าง
หนึ่ง
ชะอมมัดเล็ก
เหงือกปลาหมอหนึ่ง
หญ้าหนวดแมว
ส้มตำหนึ่ง
ปลาหมอคนจัน
กุ้ยช่าย
นู่นจ้ะไปคู่ไป นะ
อันนี้เป็นสมุนไพร
เนี่ยแต่อันนี้เป็นแบบฉากๆนี่
ห้าร้อยแปดสิบ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบอันนี้
ร้อยห้าสิบ
อืม ม่านน้ำ โอ้มีคน
นี่คืออะไรมั่ง นี่คือไม้เก่า ไม้แต่ง
น้ำอุ้ยยอด
ฮะ ยอด
น้ำอุ้ยยอด
อะไร ดอกไม้ตอไม้ อันนี้อะไรนะ มาลัยทอง <laughs> สวยไหมล่ะ
ก็นั่นน่ะปานบุรีอะไรไม่รู้อ่ะ ปานบุรีหรืออะไรไม่รู้ อันนั้นพระทองแสง ดอกไม้ประดับ
ร่องทองก็อันนั้นก็มันมัน นู้นนะไปจ้าข้าม ข้ามมา ดูข้างซ้าย เรื่องของเรื่องคือจะไปดูอันนี้ ต้นไผ่จ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จัดสวนนะแม่ไผ่ญี่ปุ่น จัดสวน ไผ่เศรษฐี วันนั้นเราดูเป็นไผ่อะไรอ่ะ
นี่ค่ะไข่ตรงลืมแรงหรือว่าไข่
ไผ่ตรงแบบไหนนะไผ่ตรงดำเหรอ
ดำ
ใช่มี
ส่วนคุณโบนะจ๊ะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ไผ่ตรงลืมแล้ง
ไอ้ตรงลืมแล้งยังไง
ไผ่ตรงลืมแล้งคือไผ่กิมซุงครับเป็นไผ่เร็ว
อ๋อ
กินหน่อ
กิมซุงกินหน่อนู่นไงไผ่ตรงไผ่ดำ
ไผ่กินหน่อ
แม่มีไผ่ดำอันนั้นไง
ไผ่ดำก็คือไผ่ดำอินโดครับ
นู่นนะ ไผ่ดำอินโดมันกอใหญ่ไหมพี่
คือกอเราถ้าเราปล่อยเป็นแล้วก็คือว่ามันแตกแตกหน่อใหม่ถ้าเป็นครับแต่ถ้าตายอ่ะมันจะมันก็อยู่ไงก็อยู่งั้น
ถ้าเป็น มันก็ไม่ออก
ครับ
อ๋อ อันนี้คือไผ่ดำอินโด
ไผ่ดำอินโด
อันเล็กอันใหญ่ด้วยได้ได้ได้
อันนี้ไผ่เงินครับ ไผ่เงินไผ่แมว เป็นยาของพวกสัตว์พวกหมาแมวได้
อืม
ไผ่
ไผ่ดำ
สวยงาม
หม้อน่ะ
ไผ่
ตรงดำอ่ะ
อ๋อไอ้มันจะมีไผ่หน่อใหญ่กับไผ่ตรงหวาน
เบอร์เก้าก็มี อันนี้เท่าไหร่ ไผ่สีทองก็มี อันนี้ตรงหม้อหรือว่าตรงหวาน
ตรงหม้อตรงดำ
ใช่ใช่ครับ
หน่อใหญ่อ่ะโอ
อันนี้ร้อยหกสิบ
โอเค เอากิมซุงตรงลืมแรง อีกสามอันนี่ สามอันจ้ะโอเคโอเค ก็คืออันนี้นะ ได้ได้อะไรบ้างวันนี้ <laughs> อะไร ได้ไผ่อะไรบ้าง
เดี๋ยวผมเขียนให้ตรงนี้ครับที่ผมนับเป็นมา
<laughs> ได้ไผ่อะไรบ้างแม่
ครับ แต่เราเรียกตรงลืมแรงก็ได้ครับ
กิมซุงตรงลืมแรง
ตรงดำ ครับตรงดำ ผมเขียน ไม่ได้ครับ
อืม
แล้วนี่เราควรจะ
อืม เยอะอะ กุหลาบอังกฤษ
ฮะ เล็บมือนางเหรอคะ สวยจัง ของแม่มีสีแดงไงสีส้มไม่มีน่ะไม่สนใจเหรอ สวยไหมอ่ะนี่ไง นี่ไงสีแดง
เอาสีเหลือง
ฮะเอาสีอะไร สีเหลืองอ่าไปไปดูเลย อ่าอ่ายังไม่ดอก ตอนนี้ยังไม่ออกดอกตอนนี้ยังไม่ออก <laughs> ไปดู
เหลืองเหลือง
ชมพู ทางนั้น อดเลยอยากได้อมรเบิกฟ้า อ๋อ ใส่กระถางแบบเนี้ย ฝรั่งจองแล้วค่ะ
เนี่ยมันมันลืมจริงนะไม่อยาก
สิบบาทเอาต้นเดียวเหรอ
เอาต้นเดียว
เอาไปค่อยๆข้ามไปอึ๊บ เอามาทางแคบนะ ไปเอาเอา ไปดีๆ <laughs> ดีนะข้ามไปดีๆดูรถด้วยนะเอาวิ่ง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  <laughs> ยังไหวอยู่นะยังไหวอยู่ ไปแล้วอยู่นู่น อยู่นู่น <laughs> อยู่นู่นอะไรอ่ะอะไรอ่ะ คือ ดอกอะไรอ่ะ อ้าว ไม่รู้อีกไม่รู้แล้วไปอยากได้อะไรอ่ะ เออ สวยไหม เอาไหมเอาสิ เอาสิเอามา เลือกให้หน่อย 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 <laughs> เออ เฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้ก็ได้นะ แบบนี้ก็น่ารัก แม่ อ่ะขออีกอันนึง อ่ะ ได้สองอัน
พอแล้ว
โอเค นี่ก็จะเป็น สีมันน่ารักดีนะ นี่ไงมีทั้งข้างบนมีทั้งอันนี้ด้วยนะอะไรนะ น่ารักมาก นะมีไหม สวย น่ารักดีมีนกแก้วมีมาคอด้วยมีนกแก้วด้วย เอออืม นี่ อันไหนเลือกมาโอเค มาจ้า สามอันละ สามอันละ อ๋อเอาสีส้มอีกอันหนึ่งมา เป็นสี่อันงบ มา โอเค โอเคมา ได้แล้วอันนี้ก็คือเล็บด่าง เล็บด่าง เลือกมา โอ้อันนี้เนาะ อันเดียวเหรอ สองอันเลือกมาอีก นู่นมาแล้ว มาค่ะมาจ่ายตังค์ สองร้อยแปดสิบบาท ค่ะอืมอ้าว
ลงไป
ตามหาลองกอง ตลอดทาง เต็มเลย เนี่ยเต็มเลยมีคน ซื้อตลอดทางเลย นู้นสุดไปนู่น อืมสวยมากสวยมาก เกาะออกมาอ่ะมุดออกมา จากมาดูกุศลนะ ไปเลยจ้าไปริ้วเลยไปแล้วไปริ้วเลยมันสวยใช่ไหม สนสวย อืม อืมไปแล้วค่ะ แต่ชอบสีเหลืองนี้ใช่ไหม อันนู้นอะไร อันนี้คือสีแดง จะเอาสี ลุกไปเอาทะเลาะกันทะเลาะกัน สามตัวสี่ตัว อันนี้เอาไหมเอาเอาก็เอา ของทั้งปีเลยเหรอคะชบา เนาะสีสวย ชบาเช้า คุณนายตื่นสายก็มีเอาละ
อ้าว
ไปเดิน <laughs> กำไรคือเดินออกกำลังกายนะคะ บ้านพี่เขาสวยจัง
บ้านเขาสวยกว้างเลย
ไปจ้าเลือกสิเอาสิฮะ
ห้าบาทอันไหนคะ
แม่ไปเลือกมาเลยก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันไหนแม่บอกมาชี้มาอ่ะ หยิบให้ เอาไม้ถือดีๆสิ ฮะอันไหนสีเหลืองใช่ไหมโอเค อันนี้ใช่ไหมเนี่ยอันไหนต้นไหน
เออน่ะมันมันมี
ใช่ไหม อึ๊บอ่ะ <laughs> จำไม่ได้ อะไรอีก อันนี้เอาไหม <laughs> นู่นสีนู้นก็มีนู้นก็มี นู้นก็มี บ้านสวยจังเลยอ่ะ สวยมากมากจ้า สุดลูกหูลูกตาเลย อะไร อะไร